สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ เก้า เดือนสิงหาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับ ใครชอบเทรดชนข่าว ไม่ชอบเทรดชนข่าวเนี่ยเรามีให้นักลงทุนเลือกสรรกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วี ที Market กับ PROMOTION ใหม่ของเขา iPhone สิบสอง Giveaway ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You รับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เพียงเข้าร่วมการแข่งขันชิงทองคำไปกับเรา ใครสนใจคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ XM ตอนนี้เขามี PROMOTION ใหม่ครับ โบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ได้แค่รอบเดียวนะ เพราะฉะนั้นใครจะเติมเงินก็ลองคำนวณกันดีๆก่อนนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ เรามาอัปเดตข่าวเศรษฐกิจกันนะครับ ในส่วนของข่าวแรกเนี่ยเราจะไปกันที่ประเทศเกาหลีเหนือก่อนเลยนะครับ ล่าสุดแล้วสำนักข่าว ที เอ็น เอ็น World มีการรายงานมาครับว่าเกาหลีเหนือจัดการสวนสนามกองทัพครั้งใหญ่เลยเพื่อเฉลิมฉลองครบ เจ็ดสิบสาม ปีการก่อตั้งประเทศ แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้แสดงแสงยานุภาพทางการทหารด้วยขีปนาวุธ แต่กลับให้ทหารแล้วก็คนงานสวมชุดป้องกันอันตรายจากสารเคมีนะครับหรือว่า Hazmat Suit นะครับตรงนี้ทหารและก็คนงานจำนวนมากเลยพร้อมใจกันใส่ชุดป้องกันอันตรายจากสารเคมีสีแดงสดเลยนะครับพร้อมด้วยหน้ากากป้องกันแก๊สเดินสวนสนามเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปีการก่อตั้งเกาหลีเหนือผู้สื่อข่าว บี บี ซี วิเคราะห์ว่าการเปลี่ยนจากการโชว์ขีปนาวุธเป็นทหารในชุดป้องกันอันตรายจากสารเคมีแบบนี้แสดงให้เห็นว่าเกาหลีเหนือนั้นได้จัดตั้งกองกำลังพิเศษเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ปัจจุบันครับทางด้านเกาหลีเหนือเองเนี่ยก็กำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนอาหารแล้วก็วิกฤตจากโควิด สิบเก้า นะครับที่ต้องทำให้ปิดตายพรมแดนทำการค้ากับเกาหลีใต้ชะงักลงแม้ว่าจะยังไม่เคยมีรายงานอย่างเป็นทางการถึงผู้ป่วยโควิดภายในประเทศอีกทั้งเกาหลีเหนือยังปฏิเสธรับวัคซีนต้านโควิด สาม ล้านโดสนะครับที่จีนบริจาคให้ด้วยผู้นำสูงสุดคิมจองอึนนะครับยังมีการปรากฏตัวในพิธีสวนสนามในสภาพที่อิดโรยลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ผอมลงกว่าปกติด้วยครับทุกท่านก็ถือว่าเป็นอะไรที่ฮือฮานะครับในนานาชาติเลยทีเดียวถัดมาครับเรามาดูสถานการณ์ที่ประเทศเกาหลีใต้ครับประเทศใกล้เคียงกันบ้างดีกว่าล่าสุดแล้วนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์ก็ออกมารายงานเช่นเดียวกันว่าทางการเกาหลีใต้กำลังร่างแผนการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับโควิด สิบเก้า ให้เป็นปกติอยู่นะครับโดยคาดว่าประชากรวัยผู้ใหญ่ราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสแล้วภายในสิ้นเดือนตุลาคมทางการเกาหลีใต้ระบุว่าจะทบทวนมาตรการต่างๆที่จะทำให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตเป็นปกติและก็จะเปลี่ยนไปใช้มาตรการใหม่ทันทีนะครับที่มีอัตราการฉีดวัคซีนที่สูงแล้วก็สถานการณ์โดยรวมเนี่ยเสถียรนะครับในเบื้องต้นรัฐบาลคาดการณ์ว่าแผนการใหม่นี้จะเริ่มใช้ได้ในช่วงปลายเดือนตุลาคมซึ่งคาดการณ์ว่าประชากรวัยผู้ใหญ่ราวประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะครับถัดมาครับนักทุนเราไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่านะครับผม ตัวนี้ก็ยังเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ ล่าสุดมีการรายงานเข้ามาว่ารัฐบาลญี่ปุ่นนะครับวางแผนที่จะขยายสถานการณ์ฉุกเฉินโควิด สิบเก้า ในกรุงโตเกียว และก็พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศออกไปมากกว่า สอง สัปดาห์ หลังมาตรการดังกล่าวจะสิ้นสุดลงภายในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายนที่จะถึงนี้ครับสาเหตุที่ต้องขยายออกไปนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าการแพร่ระบาดของไวรัสกลายพันธุ์เดลต้าเนี่ยทำให้มียอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงจนทำให้ระบบสาธารณสุขของญี่ปุ่นเนี่ยตึงเครียดนะครับนายยาสึโตชิ นิชิมุระ รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจกล่าวกับคณะที่ปรึกษาในวันนี้นะครับซึ่งคือวันที่ เก้า กันยายนเลยว่ารัฐบาลจะขยายสถานการณ์ฉุกเฉินในกรุงโตเกียวโอซาก้าแล้วก็อีก สิบเจ็ด จังหวัดออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ทางด้านของนายโยชิฮิเดะซุงะนายกรัฐมนตรีนะครับเตรียมจะประกาศขยายสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็คือวันที่ สิบ กันยายนนะครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยครับสถานการณ์ก็ถือว่ายังต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้เรามาปิดท้ายประเด็นที่ประเทศจีนกันบ้างดีกว่าครับสำนักข่าว ที เอ็น World นะครับรายงานจีนเผยขณะนี้ประชากร สอง ใน สาม ได้รับวัคซีนต้านโควิดครบถ้วนแล้วท่ามกลางการเร่งการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นขณะที่การพัฒนาวัคซีนสูตรปรับปรุงนะครับเพื่อรับมือกับโควิดกลายพันธุ์เนี่ยก็มีความคืบหน้าเช่นเดียวกันอูเหลียงโหยวรองหัวหน้าสำนักงานควบคุมโรคของคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีนหรือว่า เอ็น เอช ซี นะครับเปิดเผยว่ามีการฉีดวัคซีนต้านโควิดให้แก่ประชาชนแล้วจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านโดสหมายความว่าประชาชน หนึ่งพันเก้าสิบ ล้านคนหรือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดเนี่ยได้รับวัคซีนแล้วอย่างน้อย หนึ่ง เข็มนะครับขณะที่ประชากรประมาณ เก้าร้อยหกสิบ ล้านคนหรือคิดเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดเนี่ยได้รับวัคซีนครบถ้วนแล้ว แล้วก็ภาพรวมการฉีดวัคซีนแก่เด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีก็กำลังก้าวหน้าไปได้ด้วยดีด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับขณะที่จีนกำลังเข้าใกล้จุดหมายการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่หากประชากรฉีดวัคซีนครบถ้วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผู้เชี่ยวชาญก็เตือนว่าไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยอาจกลายพันธุ์เป็นภัยคุกคามได้ เอ้า ก็เป็นอย่างนั้นไปนะครับ ก็ต้องจับตาดูนะครับ นี่ก็คือการอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในหลายๆประเทศครับ ตั้งทุน สวัสดีครับ